ยัง
วางใดนี่มาตกปลา
ลาบเป็ดครับเป็ดเทียนครับ
โอ้ตกปลาลาบเป็ดเอ้าใส่หม้อเบิ่งกันน่ะ
ครับ
ใส่สูตรใดมื้อนี้
นี่สูตรโบราณครับ
โอ้ ได้แก้แล้วบ่
โบกหนึ่งแต่ข้าวอยู่ดอกอีกอยู่
ครับบรรยากาศลาบเป็ดพี่น้องอยู่นะ
ผมจะทำเหมือนขึ้นเนาะน้องมาเสียบเลยน้องมาอิ่ม
คนคนกันตกน้ำติ
<laughs> ยายเต็นไปมั้ย
ใหญ่เต้นหนี
หาช้องน้ำท่วม เหยียบด้วยนี่ ลาบเป็ดหัว
ลาบเป็ดแบบเค็งๆบ่ <laughs> แต่ซุ่มนั่นมันเอาข้าวเหนียวมาอั่นอิหยังก่อแบบเค็งๆอย่างนี้อ้วนๆสองคนน่ะ ต้มเป็ดพี่น้อง เอา
ครับ ลาบเป็ดสูตรโบราณ ตำเอาด้วย
ตำเอาบ่ครับ
ครับ ตำคือป่นนี่แหละ ผู้เฒ่ากินไม่ได้นะกันหมูสูตรไม่อ่ะ มันคล้ายแขว
ตำแหลกบ่นี่
แหลกครับ
โอ้เป็นสิบ่เป็นป่นติ
เอาตำเอาเป็นก้อนมันเนื้อปั้นก้อนเนาะเหมือนเสียบเลยเนาะ
ไปใส่บัด
ใช้น้ำต้มด้วยนะครับมันแข็งเนาะ แข็งพูด ใส่น้ำต้มจังน้อย
พริกผงชูรสบ่ จังหวะใส่ข้าวคั่วนี่ละมันสิ คือจั่งป่นน่ะ มันทันเย็นอยู่เย็นหรอบ่ ฮะ
เทสีมันเย็น
เออ
มันใส่ เครื่องเทศคือหมักไว้
เรียบร้อยแล้วครับลาบเป็ด กินนกต้มเป็ด แซ่บๆเป็นไงแซ่บบ่พ่อ โอ้แห้งมันกระดูก
โอ้ใช้บุกว่า
บอกว่าเป็นไงครับ
เท้าครับ
อย่าข้าวข้าวอีกแล้ว